มาแบบที่มันไม่ค่อยไปกับมาตรฐานที่โลกเขามีต่อเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับมาตรฐานที่เขาโลกมีต่อเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยคุณก็ถูกองค์กรระดับโลกซึ่งเขาทำงานในเรื่องแบบนี้เหมือนกันเขามีมาตรฐานเรื่องคุณค่าอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเขาเขาดูถูกคุณนะ
อืม แม้กระทั่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกรรมการสิทธิ์ชุดนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้แตะมากใช่ไหมใช่ไหมก็ไม่กล้าแตะ
ใช่ครับคือคือโอเคอย่างกกตหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นองค์กรอิสระประเภทนี้แบบหนึ่งแต่ว่า ในระดับโลกเนี่ยเขาไม่มีเครือข่ายที่จะมาประเมินทำนองนี้ไงแต่กรรมการสิทธิ์เนี่ยมีแล้วคุณทำงานแบบที่เหมือนกับว่า ทั้งโลกเนี่ยไม่มีใครสนใจคุณอยู่แล้วตอนนี้คุณก็เจอปัญหาแบบที่โลกกดดันคุณ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าอับอาย
อาจจะทำให้ข้างในองค์กรเขาไปนั่งพูดคุยกันเองเลยนะเป็นไปได้
ครับทีนี้คือสิ่งที่กสม พูดว่าเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการถูกลดเกรดเนี่ยก็คือกสมเนี่ยได้รับจดหมายมานานแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าเหตุหลักก็คือหนึ่งไม่มีกฎหมายรองรับกสมร่างมาเจ็ดปีแล้วยังไม่เสร็จนะฮะที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยร่างมาเจ็ดปีแล้วยังไม่เสร็จสองก็คือตัวคณะกรรมการเนี่ย การเลือก การได้มาซึ่งคณะกรรมการกสมเนี่ยไม่ได้มาจากภาคประชาสังคม
ครับ
เออใช่ใช่
อืม
มาจากการแต่งตั้งของศาลของอะไรซึ่งมันก็เลยทำให้ถูกลดเกรด
ถูกถูก
อืม
อืมนะฮะก็ ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะก็อันนี้แต่ว่าไม่เซอร์ไพรส์ที่ที่ถูก
แต่แต่ผมคิดว่าก็ต้องระวังเหมือนกันคือแน่นอนว่ากรรมการสิทธิชุดนี้ทำงานแบบที่ไม่เคารพสิทธิมนุษยชนเลยเยอะคนไม่พอใจเยอะแต่ว่า
ติติงนะ
ผมกำลังกลัวว่าบางคนบางกลุ่มซึ่งไม่ชอบการมีองค์กรแบบนี้อาจจะทำให้เกิด ภาวะที่เหมือนกับว่า ยกเลิกองค์กรแบบนี้ไปเลยซึ่งอันนั้นก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน
อืม
คือกรรมการสิทธิชุดนี้มีปัญหาในการทำงานแน่นอนทำงานแย่เนี่ยแน่นอนแต่ว่าถามว่าประเทศไทยควรจะหมุนกลับไปในจุดยุคที่ไม่มีกรรมการสิทธิมนุษยชนมันดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนเลยหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่
ครับครับ
เราต้องมีองค์กรแบบนี้แต่ต้องไม่ให้องค์กรแบบนี้เนี่ยทำงานแบบชุดนี้ทำงาน
ครับ
ครับครับ
นอกจากเรื่องการทำงานเรื่องที่มาคือเยอะฮะต้องแก้แก้ไขเยอะแต่ว่าแนวโน้มคือพูดเรื่องนี้ดูเหมือนจะกลับไปเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่บ้างคือแนวโน้มกลายเป็นว่าจะกลับไปก่อนสี่สิบอีก
อืม สรรหาด้วย เออ
คือจะกกตก็จะถูกยุบใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกยุบ ก็
คือเข้าใจละ
เอาการเลือกตั้งไปให้มหาดไทยทำ
เข้าใจละคือ
คือคือสี่ศูนย์ห้าศูนย์มี
แต่ไม่แน่นะอันนี้อันนี้ยังยังแค่คุยคุยกันอยู่นะเข้าใจว่า
คือบางเรื่องเนี่ยโอเคต้องเข้าใจว่าสังคมไทยมันไม่เหมือนปีห้าสิบกับปีสี่สิบไงการเกิดมันปีสี่สิบแล้วมันอยู่ได้นานกว่าปีห้าสิบมากเนี่ยมันแสดงว่าสังคมไทยมันเปลี่ยนไปมากแล้ว
ผมอยาก ผมอยากจะบอกคณะร่างรัฐธรรมนูญว่ากกตนี่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาคือคุณสมชัย
กลับ
คุณคุณคุณเปลี่ยนกกตให้มีคุณภาพขึ้นเนี่ยมัน
ใช่
ครับ
ก็จบนะฮะโอเคคือ
อืม
ใช่
กกตมันควรจะมีมีอำนาจ จัดการเลือกตั้งอยู่ต่อไป
ครับแล้วกสมชุดนี้เนี่ยหลายท่านในคณะกรรมการเนี่ยก็ไม่ควรจะได้มานั่งเป็นกรรมการสิทธิ์เลยใช่ไหมคืออย่างน้อยเนี่ยกรรมการสิทธิ์เนี่ยผมพูดจริงๆเนี่ยคือแหมคือตำรวจ
ครับ
ก็ไปเป็นกรรมการสิทธิ์อย่างเงี้ยซึ่งบางทีกรรมการสิทธิ์เขามีไว้เพื่อจะตรวจสอบการทำงานของ
อืม ครับ ครับ อืมอืม
อืม
อำนาจรัฐอย่างตำรวจอย่างทหารใช่ไหมมันก็
ครับ
ครับ
ไปมาก็กลายเป็นมีตำรวจไปนั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรที่มาเนี่ยมีปัญหา
อืม
อืม
การทำงานการบริหารงานการจัดวางโครงสร้างก็มีปัญหาทำให้แต่ละองค์คนก็เป็นอาณาจักรของตัวเองแล้วก็ทะเลาะกัน
ครับ
นั้นกสมเนี่ย รัฐธรรมนูญต้องร่างให้รัดกุมกว่านี้ในเรื่องของที่มา
ครับ พูดถึงเรื่องการตรวจสอบนะครับพูดถึงเรื่องสื่อดีกว่าฮะสื่อ ก็ยังอยู่กันนะครับบังเอิญใน ปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้ตั้งชื่อเล่นให้กับรัฐบาลแต่ว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาออกรายงานสถานการณ์สื่อประจำปีห้าเจ็ด ผมดึงข้อมูลมาจากเว็บประชาไทยนะฮะแล้วก็สรุปห้าสถานการณ์สื่อ วอนทุกฝ่ายร่วมกันตระหนักว่าสื่อสารมวลชนเป็นพื้นที่สาธารณะที่สำคัญมากในสังคมประชาธิปไตย เขาเสนอรายละเอียด ออกมาคุณชูวัฒน์มันมีอะไรที่ น่าสำคัญนะคือคือ เขาบอกว่าหนึ่งนะฮะผมอ่านนิดนึงนะฮะ
ครับ
มีนักข่าวและช่างภาพของสื่อแขนงต่างๆที่ได้เข้าไปทำหน้าที่ในพื้นที่การชุมนุมเพื่อนำข้อมูลข้อเท็จจริงและภาพข่าวเสนอต่อประชาชนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเก้าคน เข้าใจว่านี่เขาย้อนกลับไปสรุปถึงช่วง ช่วงที่มีการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็สื่อมวลชนถูกกดดันอย่างหนักนะในช่วงสถานการณ์ที่สองเนี่ยสื่อมวลชนถูกกดดันอย่างหนักสถานีหลายสถานีก็ถูกมวลชนกลุ่มการเมืองปิดล้อม
ฮะ
สื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งสื่อผลิตวาทกรรมที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง กันและกันของคนที่มีความเห็นต่างในสังคม
โอ้โห
นะนี่คือเขาเหมือนกับ พูดถึงสถานการณ์สื่อแล้วก็ วิจารณ์ตัวเองไปด้วย
ควรที่จะ
อ่า
ปฏิรูปเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับแล้วก็คือหลังการยึดอำนาจของคสช.เข้าควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินก็ปิดสถานีวิทยุ โทรทัศน์เกือบทุกประเภททุกประเภททุกระบบนะฮะแล้วก็ตัวแทนคสช.กองทัพยังได้เชิญบรรณาธิการหัวหน้าข่าวเจ้าของสื่อไปพบอยู่เป็นระยะ
อืม
ส่งผลให้เสรีภาพในการทำหน้าที่ของสื่อมีข้อจำกัดอย่างยิ่ง
นี่เขาบ่นให้ฟังไง
ครับ เขาก็บ่นให้ฟังว่าเขามีข้อจำกัดเห็นใจเขานิดนึง
คือคือเขาไม่เขาไม่ว่ารัฐบาลแต่ว่าเขาบ่นให้ฟังว่าอันนี้คือปัญหาโอเค
นะฮะ ครับแต่ความน่าสนใจที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องหยิบมาพูดกันนะฮะคือว่าเรื่องของการปฏิรูปสื่อเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดด้านนะครับแล้วก็เขาบอกว่ายังไงก็ตามจะปฏิรูปยังไงก็ตามหลักการพื้นฐานของการปฏิรูปสื่อมวลชน ควรจะต้องมีคือหนึ่งเสรีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน
ครับ
อืม
รวมทั้งเสรีภาพของสื่อมวลชนและสื่ออื่นต้องได้รับการประกันโดยรัฐธรรมนูญ
ครับ
ต้องไม่มีกฎหมายที่แทรกแซงการทำงานของสื่อ
อืม
การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนสามารถทำได้ง่ายผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อต้องปฏิบัติตามจริยธรรมวิชาชีพสื่อความอิสระของกองกองบกต้องไม่ถูกแทรกแซงการกำกับดูแลเกี่ยวกับการแข่งขันเพื่อต้องเพียงพอเพื่อป้องกันการกระจุกตัวและผูกขาดอันนี้พูดถึง convergence เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ แถลงการคราวนี้เนี่ยพูดถึงเงินเดือนสวัสดิภาพสวัสดิการของนักข่าวด้วย
อืม
แล้วก็พูดถึงสื่อภาคพลเมืองสื่อชุมชน ก็ต้องปฏิบัติในแนวปฏิบัติในการเป็นผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อที่คำนึงถึงจริยธรรม
อืม
อะไรพวกนี้
อืม
ก็โอเคนะฮะ
คือ โดยภาพรวมแล้วผมถือว่าโอเค
อืม
แต่ว่ามันเกิดมันเป็นการแถลงที่ออกมาหนึ่งมกราเหมือนกับเป็นแถลงท่าทีของสื่อแต่ก็
ฮะ
ไม่ได้พูดถึงความชอบธรรมของการรัฐประหารอะไรสักเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้
อ๋อเขาคือ เขาบ่นแบบไกลๆอ่ะเพราะเขาก็ไม่อยากถูกปิดกัน
ครับแต่ว่าแนวโน้มผมรู้สึกว่าเออเป็นเปิดปีใหม่ที่พอจะมีความหวังขององค์การสื่ออยู่บ้างคือเขาเหมือนกับเขารู้ตัว ว่าที่ผ่านมาสื่อเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งผลิตวาทกรรมแล้วก็ไม่ละเลยสิทธิเสรีภาพของประชาชนมาคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสื่อ
ครับ
ครับ
คราวนี้เขาพูดถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนต้องมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็พูดถึงสื่อพลเมืองสื่อชุมชนซึ่งแปลว่าเขาเริ่มยอมรับสถานะใหม่ๆของสื่อ
อืม อืม
ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
ครับ
ครับ พูดถึงเรื่องสื่อนะครับผมสรุปประเด็นหน้าหนังสือพิมพ์เร็วๆตรงนี้นะครับมีหลายเล่มมีคมชัดลึกเนี่ยนะฮะให้ดูคมชัดลึก เรื่องนี้ ผมเคยไปที่นี่นะฮะ ที่ภูฐานเนี่ยภูฐานเนี่ยนะฮะ
จุดนี้เลยเหรอฮะ
ผมไม่รู้ไปผมเคยขึ้นไปวัดที่ดังๆอ่ะแล้วทางแคบมากน่าจะคนละจุดแต่ว่าทางลงอันตรายแค่ไม่มีรั้วนี่พูดถึงคนไทยที่ไปเสียชีวิตที่ภูฐานนะครับแล้วถ้าไป
แต่คือคือเรื่องนี้ผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงหยิบเรื่องเซลฟี่มาเล่นมันเป็นความผิดเหรอฮะ
ไม่คือมันเป็นกระแสสังคมที่คนที่บอกกันว่าการถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันเวอร์กันมากในสมัยนี้คือ
อืม
ผมก็พยายามเชื่อม เรื่องที่เป็นเทรนด์ในสังคมเข้ามาถึงประเด็นข่าวให้คนสนใจไงนะแต่เขาว่าทางญาติเขาบอกไม่เกี่ยวเซลฟี่นะฮะถ้าอ่านี่ฮะเก่งเมทัศน์
ครับ
ซิ่งแลมโบเกอร์นี่ ชนเละนะฮะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างยังเหมือนเดิมไม่ว่าประเทศไทยจะไปถึงระดับไหนนะฮะปฏิรูปปฏิรูปนายกยังไงก็เหมือนเดิมนี่ฮะให้ดูนี่ฮะผมชอบมากมติชนฮะ
ครับ ครับ
คุณชูวัฒน์หยิบมาให้ผมดูนี่ ขุนคลังนะรัฐมนตรีคลังนะท่านสมหมายภาษีนามสกุลภาษีเก็บภาษีได้เก่งนะฮะเก็บทุกเรื่องรวมทั้งมรดก เตือนเศรษฐีโอนที่ดิน ลูกจะผลาญ
นี่
นี่
นี่ นี่มันคือข่าวอะไร
นี่คืออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ คือรัฐมนตรีเตือนว่าลูกจะผ่านพ่อแม่
คืออย่างนี้ฮะแล้วก็รัฐมนตรีคลังว่าคิดหนีภาษีมรดกไม่ไม่คุ้มนะฮะ
อืม
พูดง่ายๆท่านสมหมายบอกว่า ไม่
อย่าโอนเลย
ไม่ต้องไปให้ลูกเก็บไว้เถอะ
ครับ
คือ คือเขากลัวลูกทรพีใช่ไหมพูด
คือเสียภาษีเนี่ยเสี่ยงน้อยกว่าให้ลูกพูดง่าย
เอางี้ผม ผมเสนอแล้วกันนะฮะเอาคุณสมหมายนี่เป็นกรรมการสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติคนแรกเลย เพราะว่านะ
ไม่ต้องไปโอนให้มันมันจะผลาญ
ลูกมันจะ
คือผมเสียดายแค่ว่าคุณคลังเนี่ยกลายเป็นคุณสมหมายไงไม่ใช่คุณปรีดีธร
เออครับครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนะ
แต่ครับครับ
วันแรกๆนะโอเคสองพลเอกเกล้าไม่ลาออกผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ฮะ
คืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ฮะมันมีคนปล่อยข่าวให้หนังสือพิมพ์ใหญ่ทุกฉบับรวมทั้งนี่ฉบับนี้ฉบับไทยรัฐหมดเลย
ครับ
ว่าจะมีทหารในในครม.เนี่ยสามคนลาออกจากตำแหน่งใน ใน
เกษียณก่อนกำหนด
เออซึ่งก็ ก็ไม่ไม่รู้ข่าวมาจากไหนแล้วอันนี้ก็บอกว่ากล้าวมันมันไม่งงเรื่องนี้นิดนึง
ครับผมก็ไม่ทราบที่มาของข่าวนะแต่ว่าโดยหลักการแล้วก็คือไม่ควรมีข้าราชการประจำไม่ควรเป็นรัฐมนตรี
อ๋อใช่ใช่ แต่แต่คุณแต่ถ้าอย่าใช้มาตรฐานนั้นเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงหม่อมหลวงปนัดดาไง
ครับ
นะฮะแต่ว่าน่าน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็นี่ฮะกรุงเทพธุรกิจ ภาวะขีดขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยฉุดการส่งออกนะฮะ พาณิชย์เล็งปรับยุทธศาสตร์ศูนย์กลางการค้า
อืม
ตกลงตัวเลข จี ดี พี ปีนี้จะถึง สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่ารัฐบาลเขาการันตี สี่เปอร์เซ็นต์
รัฐบาลหรือใครฮะ
ไม่รัฐบาลถึงสภาพัฒน์ก็ให้ตัวเลขว่าปีหน้าประมาณนั้นเขาถึงการันตีนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า
ก็น่า
ครับ
น่าจะได้มั้งฮะ
น่าจะได้แล้วปีนี้ตัวเลขมันไม่
มันต่ำ
มันต่ำมาก
มันต่ำมาก
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาต่อนะครับตกลงแล้วจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่นะฮะมีเมื่อวานนี้ท่านพลเอกอนุพงษ์ให้สัมภาษณ์นะฮะสักครู่ครับ
ครับ
เรามาสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับกลับมาเพื่อประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็เพื่อให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ
ครับ ครับ สร้างประเทศที่เป็นของเราทุกคน
คือคือเอื้อต่อการปฏิรูปนะครับคือจริงๆแล้วผมผมเคารพถึงความพยายามที่จะทำงานในในทุกๆด้านของรัฐบาลแล้วก็คสช.แล้วก็รู้ว่าตอนนี้เจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็ก็ต้องยอมรับครับว่ามีข้อจำกัดอยู่
และส่วนใหญ่อุปสรรคที่เขาเจอเนี่ยจะเป็นอุปสรรคที่โทษทีรัฐบาลในอดีตแทบจะทุกๆรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็เจอ คือฝ่ายที่สร้างปัญหาให้กับรัฐบาลเดิมเนี่ยก็สร้างปัญหาให้กับรัฐบาลนี้
คือแต่รัฐบาลนี้เจอน้อยกว่านะฮะเพราะว่าเขาคุมสื่อ
ครับ
อ่า
คือคือไม่มีใครกล้าหือไม่มีใครกล้าประท้วงอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากทำให้รัฐบาลทำงานได้
ถูกถูก อืม
ถ้าเป็นรัฐบาลทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าในแบบรัฐบาลอื่นๆแล้วมีคนลุมกันหน่ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำงานยากมาก
อืม
อืม
แปลว่าในอนาคตถ้าเกิดรัฐบาลในอนาคตอยากจะอยู่รอดเขาอาจจะมองมองว่าต้องคุมสื่อให้ได้
อันนี้
ถูกต้องถูกต้อง
แบบนี้
แนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้นไงฮะ
ซึ่งมันก็ไม่ดีกับประเทศเรา
ไม่ดีไงฮะ
แต่แต่ว่าต้องยอมรับว่าถ้าเกิดคุมคุมหรือหยุดสื่อได้สักพักเนี่ยคุณทำงานได้สะดวกขึ้นในหลายๆเรื่องไงมันง่ายคุณไม่โดนด่าไง
แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลซึ่งดีที่สุดกับประเทศใช่ไหมคือ
อ่ะถูกต้องมันไม่ดีอ่ะ
คือรัฐบาลทำงานราบรื่นใช่ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผยใช่แต่มันไม่ได้เป็นหลักประกันว่าประเทศจะได้สิ่งที่ดีสุดจากรัฐบาลไง
ใช่คือยังไงเสรีภาพสื่อเนี่ยต้องมา
อืม
ต้องมาอันดับแรกก่อนคือต้องต้องมีต้องมีไม่ได้บอกมามาอันดับแรกต้องมีเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะทำให้ตรวจสอบรัฐบาลแต่ปัญหาคือว่าทัศนะของวงการสื่อเองหรือว่าทัศนะในการตรวจสอบสำคัญกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าอาจจะมีปัญหา
อืม
ครับ
อืม
เออคือการจ้องแต่ตรวจสอบโดยที่หรือว่ามีทัศนะที่เกลียดนักการเมืองเนี่ยอันนี้มีปัญหา
อืม
ครับก็ในในปีนี้คนคาดการเยอะหลายเรื่องนะครับรัฐธรรมนูญใหม่ร่างก็น่าจะได้เห็นช่วงเดือนเมษายน
ครับ
นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะผ่านขั้นตอนของการ ตรวจทานโดยสสนชสปชคสชก็จะแก้กันอีกทีแต่ว่าร่างแรกเนี่ยจะได้เห็นไม่เกินเดือนเมษายนแล้วก็เมื่อวานนี้รองนายกวิษณุเครืองามก็บอกว่ารัฐบาลจะไม่ยุ่งกับคณะกรรมาธิการยกร่างแต่ว่าอย่าลืมว่าคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ยร่างที่เสร็จแล้วเนี่ย รัฐก็ต้องผ่านคสชนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ยุ่งตรงนั้นได้
ครับ ผ่านสภาปฏิรูป
แล้วตอนแรกที่มันมีการบอกว่าจะมีการตั้งเวที สี่พัน กว่าเวทีรับฟังความเห็นตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วฮะ
ผมไม่รู้แต่ผมเข้าใจว่าเขาเปิดเวที
เขายังทำอยู่ฮะเขายังทำอยู่
อ่า
แล้วฮะ
ฮะแต่ว่า
แต่
เวทีนั้นเราอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อืม แล้วก็ส่วนเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ยนะเมื่อวานนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงเรื่องของการจัดการเลือกตั้งสื่อไปถามเรื่องนี้ ว่า ถ้ารัฐธรรมนูญออกมาก็ต้องรอกฎหมายลูกคือกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนผู้เกี่ยวข้องต่างคิดเหมือนกันว่าประมาณต้นปีห้าเก้านะฮะก็ต่อก่อนหน้านี้มีการพูดกันว่าเป็นกุมภาห้าเก้าซึ่งใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ต้องทำโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อประชาชนพึงพอ พึงพอใจก็อยู่ได้แล้วก็คือเมื่อวานนี้ออกมาคือว่ายังไงยังไงก็คือมันต้องไปที่การเลือกตั้งในช่วงประมาณปีต้นปีห้าเก้า
อันนี้ถือถือว่ามันเป็นมันเป็น time frame เป็นเงื่อนเวลาที่ชัดเจนของประเทศนี้แล้วว่าในกุมภาพันธ์ปีห้าเก้าจะมีแน่ๆ
อืม อืม
ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
ประมาณนั้นได้ก็ได้ยินจากหลายคนนะ
ไม่ คือเป็นอย่างนั้นในกำหนดการรัฐธรรมนูญแต่ว่า
อย่างเป็นทางการเป็นอย่างนั้น
รัฐธรรมนูญปีห้าเจ็ด ฉบับชั่วคราวเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญนั้น ร่างแล้วต้องเสร็จ
ครับ
คือถ้าร่างแล้ว ไม่ผ่านสปชหรือไม่ผ่านคสช หรือกระบวนการมันล้มใหม่แล้วต้องร่างใหม่ก็จะยืดออกไป
อืม
อย่างนั้นมันก็คล้ายๆตอนปีห้าสิบคือถ้าคุณไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณจะมีการเลือกตั้งช้า
ก็
คล้ายๆกันอย่างนั้นป่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยไม่การเอาไม่เอามันไม่ใช่อยู่ที่ประชามติไงฮะ
อ่า
มันไปอยู่ที่กระบวนการร่างกระบวนการของคสชกระบวนการของสปช
อืม
ใช่ใช่แล้วคสชก็เอาหรือไม่เอาได้อยู่ดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันไทยโพสต์ก็เล่นประเด็นนี้นะฮะเรื่องถอดถอนเนี่ยแหละตีปี๊บหลุดถอดถอน
ครับ
สื่อสังเกตว่าสื่อของฝ่ายที่ไม่เอาฝ่ายฝ่ายทักษิณหรือฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยจะ ไม่ยอมทิ้งประเด็นนี้
ครับ
ใช่
นะฮะต่อให้สนชอาจจะไม่สนใจเรื่องถอดถอนสักเท่าไหร่
แล้วก็พยายามจะสร้างกระแสว่าถ้ามันมีการหลุดถอดถอนเนี่ยแสดงว่ามันมีเรื่องของการเกี้ยเสียมันมีเรื่องของการตกลงเป็นการภายในมันมีเรื่องของการสู้เอี่ยมมีเรื่องของการปรองดองกันคือพูดง่ายๆคือกลุ่มนี้เนี่ยเชื่อว่าประเทศนี้จะต้องถอดถอนให้ได้
ใช่คราวนี้ประเด็นนี้ดูเหมือนว่าคนจากหลายฝั่งก็เริ่มแสดงความคิดเห็นอย่างเช่นมีอดีตสวคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะบอกว่า ผมยังคิดว่าท้ายที่สุดแล้วการถอดถอนไม่ง่ายไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์หรือคุณนิคมหรืออดีตนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่าต้องใช้จำนวนเสียงสนชสามในห้า ซึ่งสนชส่วนใหญ่ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาจะเกษียณอายุอยู่แล้ว นะฮะจะหาเรื่องหาคดีความใส่ตัวเองทำไมแม้จะมีการสั่งการมาเชื่อว่าถอดถอนยาก ก็คือถ้าดูจากโหวตก่อนหน้านี้ในสภาเรื่องว่าจะรับรับประเด็นนี้ไว้พิจารณาหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะที่ที่เอากับการถอดถอนนะ
ไม่ใช่ขาด
แต่ผมสงสัยว่าทำไมทำไมสมมติอย่างเป็นสื่ออย่างไทยโพสต์เนี่ยเขาถึงต้องหมกมุ่นกับการต้องพูดเรื่องถอดถอนตลอดมันมันเกิดอะไรในหัวของเขาอะ
เขา ครับเขากลัวคสชลืมเรื่องนี้ว่านี่เป็นเรื่องที่เขาคือพวกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายไม่เอาทักษิณเนี่ยรอให้ทำมากกว่าเรื่องอื่นๆ
อืม
คือเขาเป็นเป็นเรื่องกลัวทักษิณอยู่เหมือนเดิม
แทบจะทั้งหมด อืม
อืม
คือคิดว่าปัญหาของทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทักษิณแล้วก็อยากจะล้าง เอ่อ ทักษิณออกไปจากตรงนี้ทั้งหมดซึ่งผมคิดว่ามัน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 ผิดแล้วมันจะยิ่งซ้ำเติมปัญหา
อืม
อืม